จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราสามารถหยุดเวลาแล้วคงความสดให้กับผักผลไม้ได้ตลอดไป Green Guardian นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีเพื่อคงความสดผักและผลไม้สด Keep it fresh, make it green.
ผลิตภัณฑ์ Green Guardian เป็นผลิตภัณฑ์นาโนเซลลูโลสซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นในกลุ่มวิจัยเซลโลเทคของเรานะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Green Guardian ของเรานะคะ ในครั้งนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นในการตอบโจทย์ทางด้านอุตสาหกรรมการเกษตร ณ ปัจจุบันทีมวิจัยนะคะ ได้มีการทำการจดสิทธิบัตรแล้ว ผ่านทางสถาบันทรัพย์สินทางปัญญาในรูปแบบของทั้งกรรมวิธีการผลิต แล้วก็การประยุกต์ใช้งานค่ะ
ปัจจุบันผู้ประกอบการส่งออกประสบปัญหาการเน่าเสียของผักและผลไม้ระหว่างการจัดเก็บและการขนส่งเป็นอย่างมาก ผู้ประกอบการรายหนึ่งได้เปิดเผยว่าในการส่งออก หนึ่งร้อย ตัน สามารถผ่าน checkpoint ได้เพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตันเท่านั้น นี่แค่ความสูญเสียของผู้ประกอบการเพียงรายเดียว แล้วถ้าเป็นความสูญเสียของผู้ประกอบการทั้งประเทศล่ะคะ ทุกท่านคิดว่าจะเป็นปริมาณมากแค่ไหน จากข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์พบว่าผักและผลไม้สดแช่เย็นมีมูลค่าการส่งออกเพิ่มมากขึ้นทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันสิบเก้า มีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั้น อย่างไรก็ตามปัญหาการถูกปฏิเสธสินค้าเนื่องจากสภาพไม่สมบูรณ์ยังมีสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังคงเป็นปัญหาที่อยู่คู่กับการขนส่งและการจัดเก็บเรื่อยมา แล้วถ้าเลขการสูญเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนั้นถูกทำให้เป็นเม็ดเงินกลับคืนมาได้ล่ะคะ เศรษฐกิจของประเทศจะดีขึ้นมากแค่ไหนถ้าเราสามารถนำเม็ดเงินกว่า แปดร้อย ล้านเหรียญกลับคืนมาได้ ณ ตอนนี้ความพยายามในการแก้ปัญหาของพ่อค้าคนกลางและผู้ส่งออกส่วนใหญ่ คือการพ่นละอองน้ำบ่อยๆ เพื่อให้ผักและผลไม้คงความชุ่มชื้นในระหว่างการขนส่ง แต่ปัญหาการพ่นน้ำคือไม่สามารถช่วยยืดอายุผักและผลไม้ได้นานเท่าใดนัก เพราะน้ำระเหยไปได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ต้องมีการพ่นน้ำซ้ำอยู่บ่อยๆและซ้ำร้าย น้ำที่มาพ่นอาจจะมีเชื้อจุลินทรีย์เจือปนทำให้ผักและผลไม้มีเชื้อโรคติดไปและอาจเน่าเสียได้เร็วขึ้นไปอีก
ผลิตภัณฑ์ Green Guardian ผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยยืดอายุหลังการเก็บเกี่ยว แล้วก็อายุการใช้งานของผักผลไม้สดได้ยาวนานถึง สาม เท่า โดยฟิล์มนาโนเซลลูโลสสามารถที่จะไปเคลือบบริเวณปากใบของพืชทำให้ช่วยลดการคายน้ำซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่จะทำให้เกิดการสูญเสียน้ำแล้วทำให้เกิดการเหี่ยวของพืชได้ ฟิล์มนาโนเซลลูโลสเนี่ยคุณสมบัติที่สำคัญในการที่จะสกัดกั้นการผ่านเข้าออกของแก๊สบริเวณปากใบของพืช สามารถที่จะยับยั้งการแลกเปลี่ยนของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจนในขณะที่มีการหายใจได้ทำให้การเหี่ยวนั้นลดลง มีการเปลี่ยนสีช้าลง แล้วก็มีอายุการเก็บรักษาที่ยาวนานขึ้นค่ะ
Green Guardian คือผลิตภัณฑ์ที่ถูกคิดค้นขึ้น เพื่อคงสภาพความสดและยืดอายุผักและผลไม้ โดยใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ภายใต้คอนเซปต์ We use nature to preserve nature สำหรับกรรมวิธีการผลิตนะคะ เราได้ใช้เทคโนโลยีสะอาดในการสกัดกัญชง เพื่อให้ได้สารเคลือบที่เหมาะในการใช้งานกับผักและผลไม้สด ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะสามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นจุ่มพ่นหรือทาบนผักและผลไม้ ซึ่งเป็นกระบวนการทั่วไปที่ใช้อยู่แล้วในโรงคัดบรรจุ หรือแม้แต่ครัวเรือนทั่วไป นอกจากนี้ Green Guardian สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียให้กับผักและผลไม้สดได้ สามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยนะคะ เนื่องจากเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ และที่สำคัญค่ะ ต้นทุนของเรานะคะ มีราคาที่ไม่แพง ทั้งวัตถุดิบ และกระบวนการการผลิต เพราะฉะนั้นจึงเหมาะที่จะประยุกต์ใช้ในภาคอุตสาหกรรมการเกษตร หรือแม้แต่ใช้เป็นสินค้าในครัวเรือนทั่วไปค่ะ ทีมผู้วิจัยได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ Green Guardian โดยใช้เทคโนโลยีสะอาดสกัดนาโนเซลลูโลสจากกัญชงแห้ง แล้วใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สารเคลือบผิว ผักและผลไม้สดที่มีคุณภาพ นาโนเซลลูโลสที่เราพัฒนาได้นั้นสามารถยืดอายุพืชหลังการเก็บเกี่ยวได้ยาวนานขึ้นกว่า สาม เท่า เนื่องจากมีสมบัติที่โดดเด่นในการลดการหายใจของพืช และสามารถต้านเชื้อแบคทีเรีย นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ของเราไม่จำเป็นต้องทำการพ่นซ้ำเวลาใช้งาน เพราะมีสมบัติพิเศษในการคงความชุ่มชื้นให้กับเซลล์ผิวได้อย่างดีเยี่ยม ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ Green Guardian สามารถรับประทานได้และแน่นอนค่ะ ย่อยสลายได้เนื่องจากเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การใช้งาน Green Guardian นั้นสามารถทำได้ง่ายๆ เช่นเดียวกันกับการพ่นน้ำของผู้ส่งออกที่ทำอยู่ในขณะนี้ สามารถใช้จุ่มพ่นหรือทาบนผักและผลไม้ หรือแม้กระทั่งดอกไม้ที่ต้องการให้คงความสด ตัวอย่างเช่น ผักโขมหรือสปินัชที่สามารถคงความสดนอกตู้เย็นได้ถึง สาม วัน และเมื่อดูด้วยกล้องจุลทรรศน์พบว่าฟิล์มนาโนเซลลูโลสสามารถคงรักษาความเต่งตึงของเซลล์ผิวของพืชได้อย่างดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับเซลล์ที่ไม่ได้ใช้ซึ่งแห้งเหี่ยวลงอย่างเห็นได้ชัด แน่นอนค่ะ จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ Green Guardian สามารถช่วยเพิ่มกำไรให้กับผู้ส่งออก จากความสูญเสียที่ลดลง นอกจากเม็ดเงินที่เข้าประเทศมากขึ้น ทางสังคมและสิ่งแวดล้อม Green Guardian สามารถช่วยลดขยะอาหารที่เกิดขึ้นจากผักผลไม้ที่เน่าเสีย และช่วยลดการใช้งานถุงพลาสติกย่อยสลายไม่ได้ ที่ใช้บรรจุผักและผลไม้ เพื่อยืดอายุการใช้งานได้อีกทางหนึ่งด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งซึ่งใช้ถุงพลาสติกหรือสารเคมีในการยืดอายุผักผลไม้ ผลิตภัณฑ์ Green Guardian มีสมบัติครอบคลุม สามารถยืดอายุได้นานกว่า สาม เท่า สามารถต้านแบคทีเรีย สามารถรับประทานได้ ไม่มีสี ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น และมีต้นทุนที่ต่ำ จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีศักยภาพตอบสนองความต้องการของตลาดได้ เมื่อพิจารณาโอกาสทางการตลาดพบว่าตลาดโลกมีผักผลไม้ที่เสื่อมสภาพได้ง่าย สูงถึงกว่า สองแสน ล้านเหรียญ และสำหรับข้อมูลทางการตลาดในประเทศไทย พบว่ามีมูลค่าสูงถึง ห้าพัน ล้านเหรียญ ซึ่งคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดภูมิภาค Southeast Asia เรามุ่งเน้นพัฒนาตลาดโดยมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายแบบ บี ทู บี คือผู้ส่งออกสินค้าการเกษตร รายใหญ่ได้แก่บริษัทเจียไต๋โปรดิวซ์ โครงการหลวง และผู้ส่งออกรายย่อยอื่นๆ ผลิตภัณฑ์ Green Guardian มีต้นทุนไม่สูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เหรียญต่อกิโลกรัมในรูปแบบของเบลและคาดการณ์ราคาขายที่ สี่ถึงหก เหรียญแยกตามปริมาณการซื้อ ซึ่งเป็นราคาที่แข่งขันได้กับผลิตภัณฑ์ที่คล้ายกันนี้ในท้องตลาด เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อความยั่งยืนภายใต้คอนเซปต์ Reuse Nature to Preserve Nature.